คอลัมน์หมายเลข 7 วันนี้นะคะ เราจะไปติดตามคดีทุจริตสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจจังหวัดพัทลุง ซึ่งมีมูลค่าความเสียหายกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทนะคะ ขณะนี้มีการออกหมายจับผู้เกี่ยวข้องไปแล้ว ยี่สิบสี่ คน เราไปติดตามรายงานจากคุณมะลิ แซ่ฉิ่นค่ะ
นี่เป็นบัญชีเงินฝากสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจพัทลุงซึ่งให้ข้อมูลไว้ณวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่าสหกรณ์มีทุนเรือนหุ้นตามบัญชีจำนวน สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ราย เป็นเงินทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยห้า ล้าน หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบ ล้านบาท แต่เมื่อกางดูในรายละเอียดกลับพบว่าสหกรณ์มีแผ่นทะเบียนเรือนหุ้นให้ตรวจสอบเพียง หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง ราย จำนวนเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบหก ล้าน เก้าแสนสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยหกสิบ ล้านบาท ยังไม่เท่าตัวเลขยอดเงินกู้ที่พบว่ามีการกู้ยืมเงินเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท แต่กลับทำบัญชีเงินกู้สูงถึง สามพันสามร้อยหกสิบสอง ล้านบาท ซึ่งต่างกันครึ่งต่อครึ่ง นอกจากนี้ยังพบว่ามีการตกแต่งบัญชีการกู้เงินของสมาชิก หนึ่งพันแปด คน อีกวงเงิน หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า ล้านบาท ซึ่งหลายคนกู้ไม่ถึงวงเงินที่ลงไว้ในบัญชี ความผิดปกติที่เกิดขึ้นเป็นเหตุให้ตำรวจในพื้นที่จังหวัดพัทลุง ยื่นเอกสารร้องขอให้ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เข้ามาช่วยตรวจสอบและสอบสวนปัญหา กระทั่งมีการแต่งตั้งคณะพนักงานสอบสวนขึ้นมาดูรายละเอียดและขยายผล จนพบว่ามีการกระทำความผิดเป็นขบวนการ และพบรายการเดินบัญชีของสหกรณ์ที่ผิดปกติ จึงทำการอายัดบัญชีเงินฝากของผู้ต้องหาโดยเริ่มระยะแรก แปด คน จำนวน สิบห้า บัญชี และยังมีการอายัดบัญชีเงินฝากทุนเรือนหุ้น ในสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจพัทลุงจำกัด ของกลุ่มผู้ต้องหาอีก สามสิบเอ็ด ล้าน เก้าแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท เวลานี้ตำรวจได้ออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งมีตั้งแต่ประธานสหกรณ์ไปจนถึงกรรมการ ซึ่งยังรับราชการอยู่ และบางคนเกษียณอายุราชการไปแล้ว ยี่สิบสี่ คน
ในการออกหมายจับผู้ต้องหาจำนวน ยี่สิบสี่ รายของสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุง นอกจากจะเป็นเจ้าที่ตำรวจแล้ว ยังมีการออกหมายจับผู้ตรวจสอบบัญชีภาคเอกชนนะครับ ที่มาตรวจสอบพบการกระทำผิดแล้วไม่รายงานให้กับทางสมาชิกสหกรณ์ทราบ นอกจากนั้นเรายังพบว่ามีเจ้าที่ในส่วนราชการ ซึ่งเรากำลังหาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อมาดำเนินการเพื่อขอศาลอนุมัติออกหมายจับเจ้าที่จาก ทางสหกรณ์จังหวัดที่ส่งมาร่วม
วงเงินมูลค่าความเสียหายการทุจริตในครั้งนี้มีมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท และล่าสุดตำรวจได้ตามไปอายัดทรัพย์สินที่พบว่าได้มาจากการกระทำความผิดในหลากหลายพื้นที่ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มอาคารพาณิชย์ ทาวน์เฮาส์ รีสอร์ท ไปจนถึงโรงแรม รวมมูลค่ากว่า สี่ร้อย ล้านบาท ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยอมรับว่าการทุจริตคดีสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจพัทลุงมีมายาวนาน และมีความซับซ้อน โดยเฉพาะระบบการเบิกจ่ายเงินทำกันเป็นขบวนการ บางบัญชีเบิกเงินออกจากระบบมากกว่าสัญญาการกู้เงินกว่าเท่าตัวทำให้มูลค่าความเสียหายสูงกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท
ถามว่าทำไมถึงเอาเงินออกไปได้เพราะร่วมกันหมดตั้งแต่ผู้จัดการสหกรณ์รวมถึงคณะกรรมการตอนนี้เนี่ยในขั้นตอนการดำเนินการต่ออย่างนี้ไปก็คือการเรื่องการสืบทรัพย์การอายัดทรัพย์ยึดทรัพย์นะเพื่อจะนำทรัพย์เหล่านั้นมาเฉลี่ยคืนให้กับตำรวจชั้นผู้น้อยนะครับรวมถึงตำรวจที่เขามีเงินอยู่ในสหกรณ์
เวลานี้ตำรวจได้ส่งรายงานการจัดทำบัญชีและเส้นทางการเงินที่รวบรวมได้จากการสอบสวนไปให้คณะกรรมการธุรกรรมปปงซึ่งมีมติมอบหมายให้พนักงานเจ้าหน้าที่ตรวจสอบธุรกรรมนางสาวสุภาสุวรรณเดชากุลกับพวกโดยให้ส่งต่อไปยังกองคดีที่สามเพื่อดำเนินการตรวจสอบและกำลังจะรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อออกหมายจับเจ้าหน้าที่ของรัฐที่อยู่ในสหกรณ์การเกษตรด้วยเพื่อเป็นการตัดวงจรการทุจริตออกจากสหกรณ์พร้อมเชิญอธิบดีสหกรณ์การเกษตรมาหารือแนวทางการป้องกันการทุจริตที่อาจเกิดขึ้นกับอีกหลายสหกรณ์ทั่วประเทศ คอลัมน์หมายเลขเจ็ด สวัสดีค่ะ